โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาสอนเข้าเกม GTA นะครับ มันต้องทำยังไงอ่ะ ถ้าเราจะอยากเข้าเกม GTA อ่ะ มันมากดเข้าเกมแล้วอ่ะ มันมาหน้านี้ใช่ไหมครับ มันให้ใส่อีเมลและ password บอกเลยว่าไม่ต้องใส่เลยนะครับ ก็แค่กดไปคำว่าออฟไลน์ที่อยู่ตรงขวาล่างนะครับเนี่ยกดไปที่อันนี้ นี่เป็นไงครับ แค่นี้ก็ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกัน โอเค นี่ครับมันก็ได้แล้ว แต่ผมเล่นไว้ครั้งที่แล้วผมก็เลยมาตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับ CJ โอเค ครับ อ่ะ เล่นต่อเล่นต่อ กลับบ้านแล้ว ไม่อยู่แล้วโว้ย กลับบ้านแล้ว วิ่งเลย
Move, chum, before I get upset.
กี่โมงแล้ว ใกล้8 โมงแล้ว
Come on, move. Stop with the running, pal.
ดิมาดิ มาดิ
You won't run out on me, son.
มาดิ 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 มาเลย กลัวที่ไหนล่ะ อะไรเล่นเกม GTA อยู่ เล่นเกม GTA อยู่
แล้วก็เล่นนะ
เอาเลยแล้วเลยแล้วเลยเดินเพลินไปหน่อย
พี่คุณลองไปหาผี ผี
ไม่ มันไม่ใช่ผี ไม่มีผี ไม่ใช่ GTA 5 นี่มัน GTA SAN เฮ้ยแต่มีบ้านร้างอยู่นะ น่าจะมี มาเดินโชว์กลางอะไรตรงนี้ฮะ มาเดินโชว์กลางอะไรตรงนี้ ต่อยแม่ง ต่อย ต่อย เฮ้ย <laughs> โอ้มีคนแต่งตัวเหมือนพี่โตด้วย
แต่เราจะไม่ทำร้ายเขานะ
โอ้ยเฮ้ว่าสั้น
โอเด้
แก หวัดดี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 
เออเออเออ
โอ้ยเมื่อกี้เราเหยียบอะไรวะ
อย่าทำ
เหยียบหำซ้ำด้วย โอ้โหบ้านเก่าเก่าแต่รถแม่งโคตรหรูเลย
โอ้ยไอ้สัส ไอ้จัด
งั้นเราจะขอยืมรถเขาก่อนแล้วกัน ผมเพิ่งเล่นเกมนี้ครั้งแรกนะครับเนี่ย แต่ก็มันใช้ได้
ยืมรถมันผิดกฎหมายนะ
เอา ก็เราทำเอาขอโทษพวก ขอโทษพวก เสื้อสีเขียวเหมือนกันนี่นา เอา ขอโทษพวก
Hey, watch the wrong OG.
เฮ้ยนายไปยืม เยี่ยมมากพวก
You banging, fool? Get some, you baller bitches.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Got it yet? OGS, fool.
ยิงไอเสื้อ สีม่วงทำ
Oh, you real hard, huh?
ไปไอเสื้อสีม่วง นั่นแหละ เหยียบเป้าไปทีนึงเหยียบเป้าไปสองทีเ หยียบเป้าไป
That's the best you got?
ทีนี่นี่นี่เหยียบรัวๆเลยเหยียบเป้ารัวๆเลย ไม่ยอมตายตายยากนะใช่ไหมตายยากนะใช่ไหม
You little punk.
ดีนะฉันขับรถมาช่วยไว้ได้ทัน คราวนี้ก็คงจะไม่มาซ่ากับฉันอีกแล้วนะ
Hey, dog, what's up?
ก่อน
Man, you rocking some corny shit today, man.
จัดก่อนปน
นี่
Cool. Now shut up.
จะมาขึ้นรถกับฉันไหมไม่ขึ้นรถเลยฉันจะไปแล้วนะ
ไม่อะ
I enjoy the warm embrace of
ก็ได้
นายไป
ไปแล้ว โอ้ย ไม่เคยเล่น GTA
เราไปหาจุดที่ผีเขายืน
เอา มันไม่มีหรอกจุดที่ผีมันยืนอยู่บนภูเขาอ่ะมันไม่มีนี่มัน อันนั้นมัน GTA 5 อันนี้ GTA SAN
อยากให้พี่คุณเล่นเกม
อ่ะแล้วมันตีกันกับใครอีกเนี่ย เฮ้ยตีกันกับใครไม่สนแล้ว ชอบหาเรื่องชาวบ้านไปทั่ว
ไอ้
ข่อยก็เพ้นละ เจอ ใกล้ถึงบ้านแล้ว จุดที่เรามาร์กไว้อ่ะบ้านเรา ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เพื่อปุ่นมัน
Yes อันนี้จุดเกิดแล้วนะครับไม่ใช่บ้าน แต่เป็นจุดเกิดเอ้ยเฮ้ยเสื้อ คนนั้นเท่ดีอ่ะ เดี๋ยวเรากะว่าจะขอยืมซะหน่อย
¿Qué onda, homie?
ดูซิว่ามันจะให้ยืมไหม
Hey, baby, you don't remember me, do you?
ป่วน ครับป่วนป่วนไปทั่ว
Grove Street are slipping, man.
Magreña looks bien firme.
You on Sherb, too?
¿Sí seré telenovelas San Wiso?
Nah, but it's cracking, though, huh?
มันพูดเหี้ยอะไรกัน
Grove Street mama suck my
วะเนี่ย
Nos vemos, Sols.
dick.
พูดอะไร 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 พูดอะไรอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Get up out of here,
อย่าเอือ
Raise up.
ตาย ตายอย่างอนาถ
มันมีพวก
เฮ้ย แล้วก็มันก็จะพาเรามาส่งที่โรงพยาบาล โอ้ย ไม่น่าไปซ่าเลย
ไปกลับบ้าน
เฮ้ย จำไอ้คนนี้ได้ไหม มันเป็นพวกที่ แกใช่ไหมที่เอาพวกมาลุมยิงฉัน นี่แน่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 นี่ต่อยนี่ต่อยเห็นปะล่ะ กระทืบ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  ฮะ แค่นี้ก็ล้างแค้นได้แล้ว อะไร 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 ไอ้น้อง อะไร อืม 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 อืมเอ้ย เอ้ย กูลูกศิษย์บัวขาว เอ้ย ทืบ กระทืบ กระทืบที่หำซ้ำด้วย
ส่วนอาจารย์ก็มา นายทำอะไรนะ กลับบ้านเลย
เฮ้ย พี่ขอยืมรถหน่อยนะพี่นะ
สมมติว่า ลูก
ขอยืมรถกลับบ้านหน่อยนะพี่นะ
สมมติว่าเพื่อนๆก็นั่งอยู่นะ เฮ้ยปูนต้องไปเลย
แล้วโดดเรียนนะโว้ย
ใช่ไม่ต้องเรียนลงแม่งแล้ว เรียนแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
เฮ้ยรถตำรวจ รถตำรวจหัวขวด รถตำรวจหัวขวด เฮ้ยมันจะ8 โมงอยู่แล้วเนาะเนี่ย โอ้ยดาวขึ้นแล้ว ดาวขึ้นแล้ว ดาวขึ้นแล้วไงล่ะ ดาวขึ้นแล้วไง ดาวขึ้นแล้วไง เอ๊ะ โอ้โห เราชอบขับรถที่มันเล็กๆ อย่างเช่นมอไซค์อะไรเนี่ย เราไม่ชอบขับรถใหญ่เนี่ย ว่ายไม่ขับแม่งแล้ว
เอาไปก็ที่เรื่องใจ ใกล้ถึงบ้านแล้ว
อ้าวตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจใช้อาวุธแต่เราใช้หมัดล้วนๆ รับรอง เราต้องชนะตำรวจ เห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำ ตำรวจไปคุยกับรากมะม่วงซะแล้ว เรามีไอ้นี่กับ เรามีไม้กระบองกับปืนแล้ว เดี๋ยวเรามาซ่าแถวๆนี้กัน เดินโชว์กลาง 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 นี่ ดูดิ ดอก อะไร
Oh, now it's like that?
อ้าว มันใช้มีด เย้ ได้มีดแล้ว
Check this.
ทีหลังเราก็จะใช้มีด
These fools ain't playing out here.
ว่าแต่มีดเราฮะ
Okay, bud, let's have it.
แต่ ทำไมเราไม่ อันนี้เพื่อซูม
Delay of game. Please don't kill.
อ้าวตำรวจ
This is the LSPD. Stop! I'll kill you.
ตำรวจ รู้ไหมตำรวจ เจ้าตำรวจแกรู้ไหมไม้กระบองนี่ฉันไปเอามาจากไหน
Running, you girl.
ฉันไปเอามาจากรุ่นน้องแกไง
Fight!
เอ้ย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 ใช้ปืนด้วย58กระสุน
Better you than me. You looking like roadkill.
มันบอกว่าไม่ได้อยู่ที่นี่
อันนี้มอง อ่ะแล้วแกยังไงอ่ะ อ๋อ
Bitch ain't got no time for this shit.
ได้เจอเป็นสี ว่า
อ้าวไป เฮ้ย เสื้อผ้าไม่ใส่มาเดินโชว์กลางอยู่นั่นแหละเอ้ย
อะไรอะใคร
ใช้ปืนก็ไม่กลัวหรอกโว้ย เอ้ย
มันคิดว่ามันสวย
เอ้ย ใช้ปืนก็ไม่กลัวหรอก
ไอ้ดาบด้วยดาบมีด
I know what I'm doing. Get me a donut.
ไหนวะ
You sure you want to do this?
ตำรวจคราวนี้ใช้ปืนแต่เราใช้มีดฟันฟันฟันแล้วก็แทง
Shoot 'em in the crotch, always. Obstruction of justice.
You gonna back down soon?
เราเจอพวกเสื้อสีม่วงอีกแล้ว
This could be my 15 minutes.
โอ้ยตีกูทำไม
Watch it. I'm not wearing deodorant. You think you...
เอ้ยตียิงเลยยิง นี่แทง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 ที่หำ
Oh, over your head.
เอ้ ยโอ้โห มาดิ เอ้ย ตายอย่างอนาถ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เป็นไงล่ะสำหรับวิธีการสอนเข้าเกม
บ๊ายบาย